สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับผู้ชมบ้านผู้ชมคงจะปลูกต้นไม้กันนะครับเนี่ยปลูกในกระถางแบบเนี้ยถ้าเราปลูกในกระถางไม่ได้ถ้าเราใส่ดินเฉยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย ถ้าเรารดน้ำเนี่ยยิ่งหน้าแล้งแบบนี้นะครับวันเดียวมันก็อาจจะแห้งแล้วนะครับหรืออย่างมากก็ไม่เกิน2วันแต่ถ้าเราใส่ ขุยมะพร้าวแบบนี้ไปด้วยนะครับเนี่ยก็บางทีรดน้ำครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยถ้าเราจะเอามาผสมดินเนี่ยเราอาจจะต้องซื้อนะครับแต่วันนี้ผมมีวิธีการทำขุยมะพร้าวแบบเนี้ย โดยไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ว่าการที่จะทำขุยมะพร้าวแบบเนี้ยมันต้องใช้อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีทำอุปกรณ์ขูดขุยมะพร้าวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย มาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยนะครับ นี่ผมต้องใช้สังกะสีนะครับสังกะสีเก่าๆก็ได้หรือแล้วแต่ผู้ชมมีสังกะสีใหม่ก็สังกะสีใหม่นะครับอันนี้ผมจะตัดมา ให้พอดีกับขอนไม้นะครับอันนี้เดี๋ยวผม ใช้ขอนไม้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมจะตัดให้มัน สั้นกว่าขอนไม้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีค้อนนะครับมีค้อนแล้วก็เหล็กตะปูตัวใหญ่หน่อย แล้วก็มีเหล็กตะปูตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ มาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่นเนี่ยผมจะต้องเจาะรูสังกะสีนะครับด้านเนี้ยเดี๋ยวผมจะไว้ด้านบนผมก็จะต้องเจาะด้านล่าง นี่นะครับ เราก็ตอกไปเลยตอกทีๆไปเลยนะครับ นี่ ตอกแบบนี้นะครับ ตอกเรียงแถวไปเลย นะครับผู้ชมแล้วเราก็เริ่มต้นแถวใหม่ อันนี้นะครับเจาะไปเลย พอแล้วนะครับผู้ชมอันนี้ก็ ใช้4แถวก็พอนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราเอามาหุ้มกับไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ขอนที่เราไปตัดมานี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเอาเหล็กตะปู นี่นะครับเหล็กตะปูเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเย็บด้านข้างนี่เลย นี่ครับเดี๋ยวเอา เย็บทั้งสองด้านนี้เลย นี่ก็ต้องจับดีๆนะครับเดี๋ยวสังกะสีมันจะบาดเอานะครับ นี้เราก็ เอาให้มันแนบชิด แบบนี้นะครับแล้วเราก็ตอกเหล็กตะปู นี่นะครับผู้ชม เราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมผู้ชมเนี่ย <coughs> แล้ววิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่เราก็ใช้เปลือกมะพร้าวแข็งแบบเนี้ย เห็นไหมผู้ชมแล้วเราก็ถูแบบนี้แต่ว่าเราระวังด้วยนะครับเดี๋ยวสังสีตัวเนี้ยมันจะบาดมือเอาเราต้องจับดีๆนี่ครับ นี่ครับเราก็จะได้ขุยมะพร้าว เห็นไหมครับผู้ชม ตอนเราถูเราก็ต้องระวังมือด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมผู้ชมเนี่ยเราก็จะได้ขุยมะพร้าว แบบนี้นะครับถ้าเดี๋ยวเราถูไปเรื่อยๆมันก็จะได้เยอะนะครับเนี่ยแล้วเราก็ไปผสมกับดินปลูกต้นไม้นะครับ เห็นไหมผู้ชมเนี่ย มันก็จะได้ ดินจะร่วนนะครับเพราะว่าใช้ เปลือกมะพร้าวเนี่ย เพราะว่าบางทีบางคนเขาจะไปซื้อมานะครับซื้อแบบที่เขาบดเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราสามารถทำเองได้ โดยไม่ต้องซื้อนะครับ ผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับเพราะว่า วิธีการเนี่ยไม่ยากนะครับใช้อุปกรณ์แค่เล็กน้อยนะครับแค่สังสีเก่าๆ หรือว่าจะเอาสังสีใหม่ก็ได้นะครับแล้วเราก็มาเจาะรูแบบที่ผมทำให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ